สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาตักกุ้งอีกแล้วพี่น้อง มาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิได้น้อยได้หลายส่ำใดจ้าพุ่นน่ะแล้วเบิ่งพี่น้อง ปลาน้อยก็ได้จ้าปลาท้องแบนก็เอา เบิ่งตักข้าวเดียวพี่น้องเอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ไข่พร้อม น้อยบ่หลายก็เบิ่งเอาจ้าพอได้กินอยู่ อืม บ่ได้สอนอันอยู่ในนั้นเด้พี่น้อง ตักเอานำโขดหินแม่จ้า บ่ได้ลงน้ำเลย ยังว่าโชคดีบักคักเลยจ้า บ่ลงน้ำคือคือแตะกอนแตะกอนมานี่สิลงน้ำมันได้ตัวน้อยจ้า ก็เลยหาอันจอบเอา จอบเอานำมันโขดหิน ได้บาทละสามสี่โตโตบักใหญ่เลยจ้าพี่น้องจ้า เบิ่ง เขาเจ้าก็พาหมามาย่างเล่นนะจ้าเนาะ ล่องเรือล่ะจ้า แดดบ่มี น้ำก็บ่แม่นว่าเย็นจนเกินไปหนาวจนเกินไปดอกจ้าพี่น้อง ก็โอเคอยู่ในระดับหนึ่งเนาะจ้าเนาะ ลงว่ายน้ำก็ก็ได้จ้าบ่บ่หนาวปานใดดอกน้ำน่ะ เบิ่งพี่น้องบรรยากาศ สอนกุ้งก็บ่ได้เสียใจอีกละพี่น้องเอ้ย มาสอนกุ้งมายามใดก็บ่เคยพลาดจ้า ได้เมียกิน เมียป่นเมียขั่วไปซั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ อือ บ่คิดบ่ฝันว่าว่ากุ้งมันสิอยู่ในน้ำทะเลเนาะพี่น้อง อืม สงสัยสิเป็นน้ำจืดผสมน้ำทะเลมั้งนี่จั่งมีกุ้ง กุ้งน้ำจืดแหมจ้าพี่น้องคิด บ่แท้คันได้วิงดีกว่านี้เนาะจ้าเนาะ ได้วิงดีกว่านี้นี่สิตักได้บ่น้อยเลยพี่น้อง อันนี้มันอยากอ่อนจ้า มันอยากอ่อนคัก เบิ่ง คือภูเก็ตบ่พี่น้องเบิ่ง ล้อมรอบนี่ก็สิเป็นทะเลเนาะจ้าเนาะบ้านพ่อใหญ่ บ่แตกต่างกันกับภูเก็ตเลยจ้าพี่น้องจ้า ไปบัดนี้สิพาพี่น้องกลับบ้านก่อนเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามากดติดตามให้ที่เข้ามารับชมทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ล่ะจ้าสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าสวัสดีจ้า